สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับ Kangpikbin ช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวาน นักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ขอส่งต่อโพสต์หลังจากจบงานปิดในวันที่ 12 ที่ประจวบคีรีขันธ์ของน้องลีโอ น้องซัน และแม่เพ็ญให้ FC แฟนคลับแม่ๆน้องได้รับทราบคลิปนี้อาจจะมาช้าแต่ก็มานะครับสำหรับงานปิดที่ประจวบก็เป็นงานวันเกิดของป้าสุขออนุญาตเรียกตามน้องลีโอนะครับ งานนี้สนุกมากๆ ถ้าใครยังไม่ได้ชมนะครับ ไปชมได้ที่น้องลีโอไมค์หมดหนี้นะครับ แต่ก็เซอร์ไพรส์สุดๆสำหรับผมพี่ชายที่น่ารักไปด้วยนะครับ น้องซันวงศธรหลังจากจบงานสองหนุ่มและแม่เพ็ญก็มีโพสต์ขอบคุณในงานนี้ด้วยนะครับ น้องซันโพสต์ก่อนเลยนะครับว่าขอบคุณครับงานปิดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แฮชแท็กขอบคุณบ้านซันส่งกำลังใจมาและรางวัลน้ำใจ ขอบคุณบ้านน้องลีโอรางวัลน้ำใจความสนุกพบกันครั้งหน้าครับต่อมาน้องลีโอก็มีโพสต์ขอบคุณดังนี้ ขอบคุณป้าสุที่ให้น้องลีโอและพี่ซันไปแสดงในงานวันเกิดนะครับ ขอบคุณมาลัยออนไลน์ และแม่ๆหน้างาน ขอบคุณครับแฮชแท็กยุ้งข้าวเรคคอร์ดลีโอปิดท้ายด้วยโพสต์ของแม่เพ็ญนะครับแม่เพ็ญมีขอบคุณทุกท่านมีโพสต์ดังนี้นะครับ ขอบคุณทุกการ support ตลอดมา ขอบคุณมาลัยจากแม่ๆทางบ้านที่ร่วมทำให้มีวันนี้ ขอบคุณเจ้าภาพ ขอบคุณทุกๆคนที่รักและเอ็นดูน้อง 12 พฤศจิกายน วันเกิดป้าสุหัวหิน และนี่ก็คือการโพสต์ขอบคุณหลังจบงานวันเกิดป้าสุที่ประจวบคีรีขันธ์เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโอไมค์หมดหนี้แม่เพ็ญแม่น้องลีโอ น้องซันและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ Kangpikbin ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ